พระคาถาดาบด้ามแก้ว พระคาถาดาบด้ามแก้วบทนี้ ท่านให้ใช้สวดภาวนาพระคาถาดาบด้ามแก้ว เมื่อไปนอนในป่าหรือในที่รกร้างต่างบ้านต่างเมือง ท่านให้เสกพระคาถาบทนี้ลงดาบหรือมีดคม ใช้ทำความสะอาด ถากถางป่าที่รกร้าง ทำเป็นที่นอนที่พัก ผีร้ายสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย เภทภัยทั้งหลายทั้งปวง มิอาจเข้ามาใกล้เราได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วจึงภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi siddhikapaṃ ca namasaṃ มีสำแดงตามมานะศักดิ์สุสนธิ สัมมาพระสหิง ตนเสกแล้วไว้ ชื่อว่าเป็นดาบด้ามแก้วยอดเหล็กแค ทั้งแก้วแมนแลเหล็กฮ้อ ทอแลลาว กาวทั้งอโชแลเหล็กโต้ ไว้โทโกคะมะโน ไผบ่ปราบแพ้พอเสี่ยงเป็น แนวตองปด ไส้คอขาดเปียงหู ดาบกูดวงนี้เป็นดาบอุสสุ ปราบโลกนำสัตว์ข้ามอกคะ วรตะสงสาร ให้ถึงเนรพานเป็นที่แล้ว เป็นดาบด้ามแก้วพระนอทนา ควรเป็นดาบลมพระเจ้ากัสสปะ เป็นดาบสรีกัญชัยพระเจ้าโคตมะ นะมะสะเกนะเมตะ ภูตะคะคัญจะสะ เคยะขาปลายันตุ